สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Stonehenge กันนะคะ กลุ่มหินขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่แบบโดดเด่นมากกลางทุ่งราบ South Fury ในอังกฤษเลย คือมันเป็นปริศนาที่แบบท้าทายความเข้าใจของเรามานานมาก แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากคลิปวิดีโอที่เขาพยายามจะไขความลับนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราค้นพบอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ สโตนเฮนจ์นี่เป็นอนุสรณ์สถานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ สร้างจากหินประมาณ 112 ก้อนได้ครับ จัดเรียงเป็นวงกลมซ้อนกันตั้ง 3 วงเนี่ย มีทั้งหินที่ตั้งตรงๆ หินวางนอน แล้วก็มีหินซ้อนทับกันด้วยครับ ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกเมื่อปี 1986 นะครับ แม้ว่าจะมีการศึกษามานานมากๆ เป็นร้อยๆ ปี แต่ว่าหลายๆคำถามเนี่ยก็ยังหาคำตอบได้ชัดเจนครับ
ก็ดีเขาประเมินว่าน่าจะเริ่มสร้างกันตั้งแต่ ราวๆ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลก็คือแบบกว่า 5,000 ปีมาแล้ว แล้วที่สำคัญคือไม่ได้สร้างเสร็จในทีเดียวนะคะ แต่เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องยาวนานมากๆถึง 1,500 ปีเลย ลากยาวตั้งแต่ยุคหินใหม่ไปจนถึงยุคสำริดเลยค่ะ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือการขุดหลุมวงกลม 56 หลุม หรือที่เรียกว่าหลุมออบรีนะครับ ตามชื่อของคนที่บันทึกการค้นพบครั้งแรก จากนั้นประมาณ 2,100 ปีก่อนคริสตกาลก็เริ่มมีการนำหินสีน้ำเงิน หรือบลูสโตนเนี่ยจำนวนราวๆ 80 ก้อน แต่ละก้อนนี้หนักถึง 4 ตันนะครับ เอามาจากเทือกเขาเพรเซลลี่ในแคว้นเวลส์นู่นเลย ซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ 250 กิโลเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ 4 ตันต่อก้อนจากเวลส์ที่ห่างไปตั้ง 250 กิโลเมตร โอ้โห คือในยุคที่ไม่มีรถบรรทุกไม่มีเครน เขาขนกันมาได้ยังไงคะเนี่ย แค่นึกภาพตามก็เหนื่อยแล้วค่ะ
นั่นแหละครับ เป็นหนึ่งในคำถามที่น่าฉงนที่สุดเลยครับ หลังจากนั้นอีกหลายร้อยปีนะครับ ก็มีการนำหินทรายขนาดใหญ่ยักษ์ หรือที่เรียกว่าหินซาร์เซนมาใช้ ก้อนใหญ่สุดนี่หนักกว่า 30 ตัน ซึ่งอันนี้มาจากทุ่งมาลเบอร์ดาวน์ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 32 ถึง 40 กิโลเมตร แล้วเขาก็ยังใช้เทคนิคการสลักหินให้เป็นเดือยกับรูนะครับ เพื่อให้หินวางซ้อนแล้วก็เชื่อมต่อกันได้แบบมั่นคงแข็งแรง
โห สุดยอดเลยค่ะ ทั้งขน ทั้งยก ทั้งสลักหินด้วยเครื่องมือยุคหิน ที่เคยได้ยินมาคือ เขาพบแค่เสียมที่ทำจากเขากวางเองนะคะ มันน่าเหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ ว่าเขามีแรงผลักดันอะไรกันแน่ ถึงได้ทุ่มเทสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ แล้วคำถามคือมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่คะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญเลยที่มีหลายทฤษฎีพยายามจะอธิบายนะครับ ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับค่อนข้างมากก็คือ การเป็นสุสานและก็ศูนย์กลางประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เพราะมีการค้นพบเถ้ากระดูกมนุษย์จากการเผาศพจำนวนมากเลยครับ ในหลุมออฟบรีสและก็บริเวณรอบๆสโตนเฮนจ์เนี่ยก็เป็นแหล่งรวมสุสานโบราณที่หนาแน่นมากๆแห่งหนึ่งในอังกฤษเลย มันบ่งชี้ถึงความสำคัญทางจิตวิญญาณมากๆครับ
การทุ่มเทแรงงานมหาศาลขนาดนั้น เพื่อสร้างสุสานหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะสมเหตุสมผลอยู่นะคะ มันแสดงถึงความเชื่อ ความศรัทธาที่แข็งแกร่งมากๆเลย
ครับผม อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ การเป็นปฏิทินดาราศาสตร์ขนาดยักษ์ครับผม คือการวางแนวของหินหลายตำแหน่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหินหลักหรือ heel stone เนี่ย มันจะสอดคล้องกับการขึ้นแล้วก็ตกของดวงอาทิตย์ ในวันมหายัน วันดงจือ กับวันคริสมายันวันชาชีอย่างแน่นยำเลย ก็เลยทำให้เชื่อกันว่า อาจจะใช้ในการติดตามฤดูกาลหรือว่าปรากฏการณ์บนท้องฟ้าต่างๆ ครับ
น่าทึ่งมากเลยนะคะ ที่คนยุคนั้นเขาสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้ละเอียดขนาดนี้ ทั้งที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยเลย แสดงว่าท้องฟ้านี่ต้องมีความสำคัญกับชีวิตพวกเขามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ก็มีแนวคิดว่าอาจจะเป็นศูนย์กลางทางเสียง หรือ acoustic center ด้วยครับ คืองานวิจัยใหม่ๆ เขาพบว่าการจัดเรียงหินแล้วก็คุณสมบัติของตัวหินเองเนี่ย มันทำให้เกิดเสียงสะท้อน แล้วก็รูปแบบเสียงที่ค่อนข้างพิเศษ อาจจะใช้เพื่อขยายเสียงในการประกอบพิธี สวดมนต์ หรืออาจจะถึงขั้นดนตรีก็เป็นได้ครับ
อ๋อ เหมือนเป็นโรงคอนเสิร์ตหินโบราณเหรอคะ เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ้อแล้วก็จริง ๆ เคยมีความเชื่อที่แพร่หลายมาก ๆ นะครับ ว่าที่นี่เป็นวิหารของพวกดรูอิด
Druid พวกนักบวชเคลต์โบราณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มนักบวชแล้วก็ปราชญ์ชาวเคลต์โบราณ ที่มีอิทธิพลในยุคเหล็กนะครับ แต่ว่าจากหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ย Stonehenge สร้างเสร็จสมบูรณ์ก่อนที่วัฒนธรรมดรูอิดจะรุ่งเรืองเป็นพันๆปีเลยครับ ทฤษฎีนี้ก็เลยไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ฟังดูแล้วก็มีหลายทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีหลักฐานสนับสนุนด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่สามารถอธิบายทุกแง่มุมของ Stonehenge ได้แบบครบถ้วนสมบูรณ์เลย โดยเฉพาะคำถามที่ยังคงค้างคาใจที่สุด ใครกันแน่คือผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างที่แท้จริง อันนี้ยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แม้ว่าเราอาจจะไม่มีวันได้รู้คำตอบทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่ Stonehenge ทิ้งไว้เนี่ยคือประจักษ์พยานที่ส่งพลังมากๆ ถึงความสามารถความรู้สติปัญญา และก็ความพยายามอย่างไม่น่าเชื่อของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะครับ ความหมายที่แท้จริงอาจจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ว่าความยิ่งใหญ่ของมันยังคงอยู่ให้เราเห็นครับ
ค่ะ Stonehenge หรือในชื่อเก่าแก่ที่แฝงความลึกลับว่า กลุ่มยักษ์ไร่ระบำ Giants Dance นะคะ ก็ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลาและความเข้าใจของเราต่อไป ปล่อยให้เราได้แต่ตั้งคำถาม แล้วก็ค้นหากันต่อไปนะคะว่า อะไรคือความลับสุดยอดที่ยังคงหลับไหลอยู่ในวงล้อมหินโบราณแห่งนี้ เป็นเรื่องที่น่าค้นหาต่อไปจริง ๆ ค่ะ